ชิลช็อปแชร์ by แคร์บิว เอ็กซ์เพรส
พี่พัดดูอะไรอยู่เนี่ย
นี่พี่เนี่ยกำลังดูคลิปที่ Carebeau Express เนี่ยก็ทำขึ้นมาจากประสบการณ์จริงของคนที่ใช้แอปพลิเคชันเลยนะเป็นการได้เห็นว่าทุกคนเนี่ยสามารถมีโอกาสได้จากการที่ใช้แอปพลิเคชันนี้
อ๋อ อืม อืม
อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นยังไง มาดูด้วยกันสิ
เราก็ต้องสู้เพื่อลูกอะค่ะ
ช่วงโควิดด้วยแล้วก็โดนเลิกจ้าง ก็ต้องมาขายของ ทุนเราก็ไม่ค่อยมี ไม่มีเงินก้อนค่ะ ก็คือขายไปซื้อไป
บางสิ่งบางอย่างมันก็ท้ออ่ะ ใครไม่เป็นเราก็ไม่เข้าใจ
อยากมีโอกาสเท่าคนอื่น มันไม่ยากเกินพยายาม
มันก็ง่ายกว่าที่คิด เราก็เรียนรู้แล้วก็ใช้มัน
นั่นคือโอกาสที่จะเท่ากับคนอื่น
นี่เห็นไหม เราดูคลิปเสร็จเนี่ยเราก็ยิ้มตามเลยแล้วก็เห็นจริงๆว่า Carebeau Express เนี่ยสร้างโอกาสให้กับทุกคนได้จริงๆ
อื ม เออจริงเลยพี่พัดถ้าเราไม่ได้เปิดดูคลิปนี้นะเราไม่รู้เลยว่าเขาให้โอกาสขนาดนี้เนี่ยหลังจากนี้เราก็แค่ลงมือทำเพราะว่าความสำเร็จนั้นอยู่ตรงหน้าแล้วเพียงแค่เรามีแอปพลิเคชัน
อืม อ่า ใช่
Carebeau Express ในมือถือ
อืม
นี่
มาโหลดกันเลยดีกว่า
โหลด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 